โอเคครับสวัสดีวันนี้พบกับผมบูมงายสายดันหลังจากที่อยู่บ้านมาเป็นอาทิตย์ วันนี้ก็ ไปหาช่างแบนหน่อยไปไหนได้ไม่ค่อยไกลอ่ะช่วงนี้ เนี่ยดูดิ เงียบกิ๊บบ้านเมืองไม่รู้จะไปถ่ายอะไรเดี๋ยวหมดโควิดอ่ะได้ดูกันทุกวันแน่นอนเดี๋ยวจะลงคลิปแม่งทุกวันเลยถ้าหมดโควิดอ่ะ ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวตอนนี้อารมณ์ แปรปรวนนะก็เลยยังไม่ได้ไปลุยไหนเลยป่าเปิดก็ไม่ได้ไปนะไม่ค่อยมีอารมณ์เลยมันไม่จวดอ่ะมันไม่จวดก็เลยไม่ได้ไปนะก็ต้องขออภัยคนที่ติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็คนติดตามเพิ่มมาประมาณ15 คนแม่แน่นอนจริงๆนะครับผม
You're way too beautiful, girl.
ไอ้เหี้ยแค่
ข่าวอะไรเช่นนี้
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
ดู ชิวๆไปหนาวด้วยวันนี้มันได้ใส่แขนยาวมาด้วยโอ้ หนาวมวกฮัลโหล motherfucker ฮัลโหล motherfucker
Surprise, motherfucker.
ฮัลโหล motherfucker ใส่ฝักสอง มาดิครับ แท็กซี่ซิ่งระเบิดเมืองเหรอมาดิ มาเด้ ช่างแบนบอกว่างานเยอะงานเยอะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูหน่อยเด้ไปดูหน่อยว่าช่างแบนงานเยอะจริงหรือเปล่า EP นี้ก็อาจจะเป็น EP ว่าเดิน ดูร้านหน่อยว่าช่วงนี้แบบเขาเป็นโควิดกันทำไมช่างแบนถึงแบบว่างานถึงเยอะอะครับก็ต้องมาดูกันครับผมทำไม่ดีหรอกครับโอ้โหอะไรเทียมทั้งร้าน <laughs> คิดเอาแล้วกันครับผมอะไรเทียมทั้งร้านแต่ว่าคนมาทำรถแน่นๆนะครับผมจะหาว่าอวยก็ได้ครับร้านอื่นผมก็ไปทำได้ มันอยู่ที่ว่าผมว่าสำหรับผมนะมันอยู่ที่ลักษณะการแต่งรถของแต่ละคนนะว่าร้านเนี้ยทำสไตล์นี้ร้านนั้นทำสไตล์นั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยร้านช่างแบรนด์เนี่ยจะแบบว่าเหนียวอึดทนแรงอะไรประมาณเนี้ยบางที step เดียวกันสู้เขาไม่ได้นะก็ไม่ได้ทิ้งห่างแบบน่าเกลียดนะสู้เขาไม่ได้ก็จริงแต่ไอ้คันนั้นอาทิตย์หนึ่งพังเดือนหนึ่งพังอย่างเงี้ย ไม่รู้นะที่เห็นมาเป็นประมาณนั้นนะครับผมก็ถึงผมถึงบอกไงว่าเราสามารถสั่งได้นะว่าเราต้องการแบบ รถทิปรถอะไรอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมีคนอยู่บ้านนะบอกไม่มีคนไงวะคนเพียบเลย โอเคครับเราก็เจอแล้วร้านช่างแบนนะดูงานในอู่ ก็เยอะอยู่นะ ก็จะมีประมาณนี้อันนี้เป็นซูซูกิไฮยาเตะน่าจะไม่มีใครรู้จักอะ ไฮยาเอา PCX อ่ะ เอาไฮยาเต้ไปแล้ว PCX ดูผิด PCX แปลกนะดูผิดขออภัยด้วยนี่เว็บป้าอันนี้เสื้อน้ำใช่ไหมช่างแบน ลูกอะไรเนี่ย ลูก63ชัก ลูก63ชัก3นะครับเสื้อน้ำอันนี้ ไม่มีไฟให้ดูนะอันนี้ก็น่าจะเป็นเต็มระบบ นี่นะนี่ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผมฉายาอะไหล่เทียมทั้งร้านนะแต่ก็ดูงานดินี่ขนาดอะไหล่เทียมนะคิดเอา นะนี่ประมาณนี้ข้างในอยู่บังลมหมดเลยนะ4 คันก็ งานในอู่ช่างก็จะมีประมาณนี้แหละถ้าเกิดเข้ามาก็รอนิดนึงเพราะว่าช่างแบงเขาทำคนเดียวนะ เขาทำคนเดียวก็ยังไงก็เข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนี่ช่างแบน เขาเน้นทำรถตอนกลางคืนนะเขาไม่ค่อยทำตอนกลางวันหรอกใครมาทำรถก็ นะต้องอดหลับอดนอนมาหน่อยก็จะประมาณนี้นะครับฝากร้านด้วยนะครับผมพงพันธ์เซอร์วิสณพระตำหนักซอย5นะโอเคครับผมวันนี้ก็มาถ่ายแค่นี้แหละให้ดู น้ำจิ้ม
เป็นช่างอินดี้
เฮ้ยช่างอินดี้ <laughs> ช่างอินดี้ไปอยู่แหลมฉบังแล้วนะ
ช่วงนี้โควิดทำพิษ
โควิดทำพิษใช่เป็นกันทุกคนนะครับผมงบน้อยงบมากก็เข้ามานะช่างแบรนด์ยินดีต้อนรับครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม